สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุย ก่อนเกมนะก็หลังจากเรา มีเกมการเล่น เอฟ เอ คัพผ่านไปนะครับ ผมก็ เข้ามาสู่ช่วงที่เราจะ ลุ้นความสำเร็จนะครับ ผมก็คือรายการบอล ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ก็เราเป็นตัวแทนจากทวีปยุโรปนะนะครับ ผมเป็นแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็ เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ผมแข่งกันวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือวันพุธนี้นะครับ ผมวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะ ช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ย เอาเป็นว่าเพื่อนๆลอง search ช่องของมาเลเซียแล้วกันนะครับ S อ่า Astro Super Sport นะครับ ผมลองดูนะ ลองดูช่องนั้นก่อนนะครับ ผมว่า แบบมันมีถ่ายทอดให้ดูนะครับ แล้วก็ตามลุ้นอีกทีว่า YouTube ช่องของ FIFA Official นะครับ ผม FIFA นะ จะถ่ายหรือเปล่า เพราะว่ารอบก่อนหน้าเนี่ย อย่างรอบแรกนะครับ ผมที่เจ้าภาพแบบทีมเจ้าภาพส่งลงเล่นที่เจอกับทาง มอนเตเรหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมคู่แรกที่เล่นไปอ่ะมีถ่ายทอดให้ดูนะครับ แต่ว่า วันนั้นที่ผมนั่งดูอัลฮิลาลกับทางอัลจาซีราเนี่ย ถ่ายทอดสดได้ระยะหนึ่งนะครับ ผมแล้วก็ทาง YouTube มันตัดไป เพราะว่าเรื่องมันให้เหตุผลว่าลิขสิทธิ์อะนะครับ เหมือนกับว่าทาง อ่าประเทศของเราอ่ะไม่ได้รับอ่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดนะครับ ก็เลยเหมือนกับว่าโดนบล็อกไว้นะครับ แต่ว่า อ่าสามารถลองหาดูลิงก์ได้นะครับ ผมน่าจะมีน่าจะ ไม่ยากจนเกินไปสำหรับแฟนเชลซีถ้า ใคร พยายามนิดนึงนะนะครับ ผมก็ search ไปอ่ะ Astro Super Sport นะครับ Super Sport หนึ่งนะนะนะครับ ผมช่อง Astro Astro Super Sport หนึ่งนะนะครับ น่าจะถ่ายทอดเพราะว่า ช่องของมาเลเซียเพื่อนบ้านเราอ่ะ ผมจำได้แค่ว่ามาเลเซียบรูไนแล้วก็อินโดมั้งที่ได้ลิขสิทธิ์ไปอ่ะแบบได้ถ่ายรายการสโมสรโลก แต่ประเทศไทยไม่ได้เพราะว่า คือทางฟีฟ่าเขาประกาศลงในหน้าเว็บไซต์เลยว่า อ่า broadcast นะครับผมว่าการถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีหรืออะไรก็ตามเนี่ยช่องต่างๆเคเบิลหรืออะไรเงี้ย สิทธิ์ในการถ่ายทอดสดประเทศไทยไม่มีนะครับไม่มีนะแต่ว่า ผมเห็นของมาเลเซียได้ที่ ช่องของเขาคือ Astro Super Sport นะครับผมลองลองดูตรงนั้นก่อนนะว่า อาจจะคืออันนั้นน่าจะมีถ่ายทอดแน่ๆแบบหาดูได้แต่ไอ ถ่ายทอด YouTube เนี่ย ต้องดูอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับผมว่าทางฟีฟ่าจะเอามาถ่ายทอดให้เราดูหรือเปล่านะครับผมนะก็โอเค พรุ่งนี้นะห้าทุ่มครึ่งนะอย่าหลงเวลานะครับผมโอเคเราไปฟังบทสัมภาษณ์ครับก็ทูเคิลไม่ได้บินมานะเพราะว่ายังกักตัวอยู่นะครับผมแต่ว่า อ่าก็มีประเด็นนะครับเดี๋ยวเป็นคำถามกับทางซอลเลิฟนะครับผมก็ผู้ช่วยนะครับผมของทูเคิลแถลงแทนนะครับ ก็เริ่มจาก อ่าถามเนี่ยครับว่า ทีมอย่างอัลฮิลาลเนี่ยรู้จักดีหรือเปล่านะรู้จักทีมพวกเขาบ้างหรือเปล่านะ อ่าซอเลิฟบอกว่า อ่า ก็ได้ดูนะครับในเกมที่เขาลงเล่นนะครับผมก็คือเจอกับอัลจาซีรา นะครับ รู้สึกถล่มไป หกหนึ่ง แหละตอนแรก โดนนำก่อนด้วยนะครับผมว่าตอนแรกเนี่ย เหมือนจะเป็นเกมสนุกนะในครึ่งแรกแต่พอ ทางอัลฮิลาลเขาเริ่มแบบจับทางได้ประมาณเนี้ยที่ถ้าถ้าอ่าที่ที่ผมดูนะนะครับผมเพราะว่าตรงตอนนั้นอ่ะ YouTube ช่อง ฟีฟ่า เขาถ่ายได้นะครับผมนั่งดูเต็มเกมเลยนะครับ อัลฮิลาลเป็นทีมที่ผมมองว่าเขามีนักเตะยุโรปหลายคนอ่ะอย่างโอเดียอิกาโลถ้าเรารู้จักนะครับโอเดียอิกาโลเคยยืมตัวกับแมนยูแล้วก็ ตัวแสบ คนนี้เลยครับมาเตโอสเปเรล่าของเวสต์บอมนะครับที่เล่นงานเชลซีมาก่อนจำได้เลยนะครับผมถ้าแฟนเชลซีจำได้ปีที่แล้วนะครับผมที่ แพ้คาสแตมฟอร์ดบริดจ์ กี่ลูกไม่รู้อ่ะหลายลูกนะครับผมหกเจ็ดประตูอ่ะนะครับที่เชลซีแพ้เวสต์บอมวันนั้นอ่ะนะครับแล้วก็ยุคทูเคิลด้วยนะนะครับตอนนั้นอ่ะ เนี่ยครับตัวตัวอันตรายเลยนะครับผมสำหรับเขานะเพราะว่าอย่างเกมที่ผ่านมาที่เขาเจอกับอัลจาซีราแล้วผ่านเข้ามารอบรองเนี่ยโอ้โห โชว์ฟอร์มได้อย่าง คือลูกยิงลูกสามอ่ะลูกสามหรือลูกสี่ผมจำไม่ได้แล้วยิงปั่นไซส์ปั่นโค้งๆอ่ะด้วยซ้ายอ่ะ คือได้บอลปึ๊กจับแค่จังหวะเดียวแล้วยิงเลยอ่ะนะครับโอ้โหแบบ ก็คืออันตรายอ่ะนะครับผมอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้าเนี่ยที่บอกว่า ถ้าเชลซีประมาทจึงแพ้เลยนะครับผมมันไม่ใช่ทีมธรรมดานะครับผมสำหรับอัลฮิลาลเป็น อ่าเป็นแชมป์ ยู ซี แอล นะครับเป็นแชมป์อ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของ เอ เอฟ ซี แล้วกันของเอเชียเราเนี่ยนะครับผมเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้วก็ซอลเลอร์เขาก็พูดถึงไปว่าก็เป็นทีมที่ดีมากนะครับมีคุณภาพด้วยนะครับแล้วก็ อ่าอย่างเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่ดีสำหรับเขาเลยนะครับผมแล้วก็เรารู้ด้วยครับว่าเขาเป็นแชมป์บอล รายการใหญ่ของเอเชียนะครับผมเรารู้จักผู้เล่นหลายคนครับอย่างมาเลกาเนี่ยก็อีกคนนึงนะครับผมนะที่มาจากปอร์โต้เชลซีก็เคยเจอนะครับผมแล้วก็ อิกาโลนะครับที่ เคยอยู่วัตฟอร์ดและเคยอยู่กับแมนยูนะครับนะ แล้วก็มีกองหน้าที่ดีมากมายทำประตูมากมาย เราก็คิดว่าน่าจะเจอเกมยากนะครับผมในการเจอกับอัลฮิลาลนะครับ อัปเดตเรื่องลีสเจมนะครับกับเมนดี้นะคือลีสเจมเนี่ย ตอนนี้ก็ซ้อมกับ ซ้อมน่าจะซ้อมเดี่ยวอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีบ้างที่จะซ้อมกับเพื่อนแต่ภาพมันไม่มีนะครับอาจจะเป็นการเรียกความฟิตซ้อมเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้แบบ เอ่อร่วม session กับเพื่อนนะครับผมนะแต่ว่ายังไงอ่าซอนเลิฟเขาบอกว่าเหมือน รายการนี้ไม่น่าจะได้ลงแน่ๆนะครับผมสำหรับรีซ เจมส์คือเอาติดติดทีมไม้เฉยประมาณเนี้ยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับผมเกมรอบชิงก็ไม่แน่ถ้าถ้าเราผ่านได้นะครับ ส่วนเอดูอาร์เมนดี้นะครับหลังจากคว้าแชมป์กับทางเซเนกัลมาแล้วนะครับผมคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะ นะครับ ซอเลอร์บอกว่า อย่างช้าเนี่ยอาจจะไม่วันเนี้ยนะครับผมไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้คือ เกมเริ่มอ่ะไม่แน่ครับเมนดี้อาจจะมาแล้วนะครับผมมาบินมาเสริมมาสมทบกับทีมนะครับ ก็ต้องเช็คอีกทีว่าสภาพร่างกายเขาเป็นยังไงบ้างนะความอ่อนล้าการเดินทางอะไรต่างๆต้องเช็คกันก่อนครับแล้วก็มาดูกันว่าเป็นไปได้ไหมที่จะได้ลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้นะครับผมเหมือนเหมือนแบบมีแอบลุ้นเล็กๆด้วยนะนะครับผมส่วนเรื่องการเลือกผู้รักษาประตูนะครับผมก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่วงเมนดี้ไม่อยู่ในเกป้าก็โชว์ฟอร์มได้โอเคเลยนะครับผมถือว่าใช้ได้มากเลยนะครับผมซอเลอร์เขาบอกซอเลอร์เขาบอกว่า อ่าก็เรามีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมอยู่ในทีมถึงสองคนเลยนะครับ เมนดี้ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับในบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับส่วนเกป้าเนี่ย ทำงานได้อย่างเหลือเชื่อมากครับทำหน้าที่ได้ดีมากๆอย่างเกมที่แล้วอย่างที่เห็นนะครับผมนะที่ เซฟจุดโทษสำคัญให้เชลซีผ่านเข้ารอบนะครับ นะเราก็ต้องมีการพูดคุยกันก่อนกับทีมทีมงานโค้ชผู้รักษาประตูนะครับผมแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะครับ ส่วนฮาคิมซีเยตเนี่ยช่วงนี้ก็ซอเลฟบอกว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเขาอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนเรื่องเมสันเมาส์นะครับ ซอเลฟบอกว่า ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ ก็เห็นได้เลยนะครับว่าเขาเคลื่อนที่ได้อย่างไรบ้างนะครับรู้สึกอย่างไรในวันนี้นะครับผมนะ จะมีการตัดสินใจอีกทีในวันพรุ่งนี้เพราะว่า ก็เรามีเกมที่ผ่านมานะครับเกมที่แล้วนะ เอฟ เอ คัพเล่นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเลยนะครับก็ต้องเช็คกันอีกทีแล้วก็เดินทางไกลมาที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยนะครับก็ต้องใช้เวลานะครับผมความแตกต่างของเวลาเนี่ยจากอังกฤษกับที่นี่ก็คือเขาพูดถึงที่ เอมิเรตส์เนี่ย ห่างถึงสี่ชั่วโมงนะครับผมก็เลยทำให้นักเตะบางคนมันนอนไม่หลับนะครับผมก็เลยแบบอาจจะยังปรับตัวกันอยู่นะครับ ส่วนทูเคิลจะมาวันศุกร์ไหมเป็นไปได้ไหมนะครับก็คือเหมือนกับว่า มาตรการเขาเนี่ยคือแบบถ้าวันที่ห้าสมมุตินะครับวันที่ห้าเนี่ยเหมือนแบบ กักตัวห้าวันแล้วก็ถ้า ตรวจเป็นลบสองรอบ ก็น่าจะบินมาสมทบได้นะครับผม คือนักข่าวก็ถามว่าจะบินมาวันศุกร์เลยไหมนะครับผม เขาบอกว่า ตอนนี้เขาก็มาก็ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐนะครับผมแล้วก็ ก็หวังว่าจะมีผลตรวจเป็นลบนะครับสำหรับทูเคิลนะ ถ้าผลออกมาแล้วเป็นลบเนี่ยเขาก็จะเดินทางมาให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเพื่อจะมา enjoy มาสนุกสนานกับกลุ่มนักเตะแล้วก็ทีมนะครับ อ่าเราก็มีการส่งข้อความกันมีการพูดคุยกันผ่านโทรผ่านทางโทรศัพท์นี้ครับแล้วก็วิดีโอคอลนะครับผมเราต้องการได้รับการสนับสนุนจากเขานะครับแล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นตลอดเลยครับเขาให้เขาว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะก็แบบคือพูดเปรียบเปยเฉยๆนะครับ แล้วก็ปิดท้ายเรื่องเกี่ยวกับอ่าเวลาทูเคิลเขาดูเกมอ่ะแบบดูเชลซีเล่นอะไรประมาณเนี้ยเกมที่ผ่านๆมาแล้วก็มานั่งดูอะไรแบบเนี้ยแบบดูที่บ้านอะไรเงี้ยทูเคิลเอ่อซอเลิฟเขาบอกว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้นั่งดูกับทูเคิลที่บ้านอยู่แล้วนะครับผมนะก็เลยไม่ทราบแต่ว่าทูเคิลเนี่ยเป็นคนที่ อ่าเวลาอยู่กับทีมมันมี energy ครับมันมีพลังนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องยากนะที่เวลาเขานั่งอยู่หน้าทีวีแล้วมันจะมีอารมณ์แบบนี้นะครับ อ่ามันเป็นความท้าทายท้าทายใหม่สำหรับเขานะครับเขาต้องรับมันนะครับผม แล้วก็เสริมในเรื่องของปีเตอร์เช็คนะครับผมว่าแบบการทำงานอะไรต่างๆนะครับผม เขาบอกว่า ปีเตอร์เช็คก็อยู่กับเรานะครับผมนะเขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่งเลยครับตอนที่เขาเป็นนักเตะนะครับแล้วก็เป็นผอ.ที่ดีนะครับผมทึ่งน่าทึ่งมากนะครับผมเขารู้สึกดีมากๆนะครับผมแล้วก็ อ่า เมื่อเราต้องการเขาเนี่ยเขาก็จะมานะครับผมแล้วก็แต่ว่ามันไม่ไม่ได้เป็นการรบกวนอะไรนะนะครับผมแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประชุมทุกครั้งที่มีการประชุมนะครับแต่ว่า เขากำลังสนับสนุนเราอยู่นะครับนะก็โอเคเป็นประมาณนี้ครับสำหรับซอฟเลิฟนะครับผมก็ให้ สัมภาษณ์ก่อนเกมนะเพราะว่ามันมีอีกคนนึงก็คืออัสปิเกต้านะสัมภาษณ์ร่วมกันนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เอามานะครับผมก็ถามเรื่องทั่วๆไปอย่าง ปี สองพันสิบสอง ที่เราไม่ได้นะครับผมมาเล่นรายการนี้แล้วแล้วเราก็แพ้ไปนะครับผมในรอบชิงชนะเลิศเราก็ชวดไปนะครับผมก็ถามแบบว่า จะเป็นแรงเป็น inspiration ให้กับทีมหรือเปล่าหรือตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอัสปิลิเกต้าตามภาพนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แถลงข่าวก่อนเกมนะครับสัมภาษณ์คำคำสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับเอามาไม่ได้ทุกทุกประเด็นนะครับ ไปดูรายชื่อนะครับผมก็อ่าของเขาเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะก็จับตาดูนะมาเรกาอีกาโลแล้วก็เปเรล่าแล้วก็มันจะมีกองกลางคนหนึ่งของเขาตัวดำๆสูงๆหน่อยนั่นน่ะที่ รู้สึกว่าจะยิงตีเสมอหรือยิง สองหนึ่ง ไม่รู้อะนะครับผมนะที่วันนั้นที่ผมนั่งดูนะก็อาจจะลืมๆไปบ้างแล้วนะครับผมนะในเกมวันนั้นนะครับ ส่วนเชลซีมา สี่ สอง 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 นะครับผมผู้สาวตัวเป็นเกป้าครับแนวรับก็อัสปิโกตาซิวารูดิเกอร์สองคนนี้ลงแน่ครับแต่ว่าจะเล่นแผนไหนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับอลองโซเป็นแบ็กซ้ายนะครับตรงกลางมีกองเต้โควาซิชแล้วก็แนวรุกนะครับใช้ซีเหยียดกับแวร์เนอร์นะครับแล้วก็ หน้าคู่ก็คือลูเวลูลูคาคูกับทางคายฮาเวสนะครับผมยังคิดว่า คายอาจจะลุ้นเบียดได้แต่แวนเนอร์อาจจะจะอาจจะสำรองนะครับผมอาจจะเป็นเมสันเมาส์ลงมาทำเกมกับซีเยก็ได้นะครับ ของแบบนี้นะ มันอยู่ที่จัดทีมนะครับว่าจะเล่น สี่ สี่ สอง สอง แบบนี้ไหมหรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม แล้วแต่นะครับ จะจัดนะเพราะว่า ทางเทโวชาโลบาก็ซ้อมได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวรีสเจมก็จะกลับมานะครับผมผมว่า แผนหลังสามอาจจะมาใช้ก็ได้นะครับเกมแบบนี้นะนะครับผมก็ไม่แน่นะอาจแบบใช้แผนที่แบบ อ่ะเชลซีถนัดไปเลยนะครับผมแล้วแบบมีตัวเลือกแล้วนี่นะครับผมเทโวชาโลบาลงได้อย่างเงี้ยนะครับผมนะก็มีโอกาสจะเป็นหลังสามก็ได้นะครับก็อย่ามองข้ามนะครับสำหรับ แผนหลังสามนะ หลักๆก็หลายๆคนก็คิดว่าน่าจะเป็นหลังสี่นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายชื่อที่คาดของ Who Score นะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับผมนะถ้าจะ เอ่อให้คาดเดาเกมเนี่ย อ่า อย่างอัลฮิลาลเขาเล่นมาแล้วนะเขาเล่นแบบสนามแล้วแบบได้แข่งจริงมาแล้วนะครับผมนะแล้วก็สภาพอากาศอะไรต่างๆเขาก็ชินมากกว่านะครับอย่ามองข้ามตรงนี้นะอย่ามองข้ามเรื่องสภาพอากาศด้วยนะครับผมสำหรับเชลซีก็แบบ ไปเจออุณหภูมิแบบหลักแบบสิบองศา แปด เก้าองศาแล้วมันมาที่ อ่าเอมิเรตส์เนี้ย ยี่สิบหก ยี่สิบห้านะครับมันคล้ายๆอากาศบ้านเราอ่ะนะครับผมนะก็แบบอาจจะทำให้นักเตะมันเหนื่อยง่ายนะครับผมก็ต้องอย่ามองข้ามเรื่องสภาพอากาศแล้วก็สภาพร่างกายนักเตะด้วยนะครับอย่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมมองข้าม ถ้าเชลซีเล่นได้แบบ โอเคเหมือนเล่นที่อยู่ในอังกฤษอ่ะ ผมว่ามันมันไม่แพ้อยู่แล้วครับแต่ว่าไอ้นี้มันปัจจัยครับมันเป็นปัจจัยหลายๆอย่างมากนะครับสำหรับเกมเนี้ยมันก็เลย อาจจะทำให้เกมนี้ออกมาสูสีก็เป็นได้นะครับผมนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับอย่างคลิปก่อนนั้นเนี่ยของผมบอกว่า เกมเนี้ยถ้าถ้าแบบประมาทอะ ถึงแพ้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาเล่นบีบเร็วด้วยนะครับผมมีการ pressing บ้างนะครับผมไม่ได้แบบว่าดุดันเหมือนยุโรปนะแต่ว่ามีเกม pressing แต่ว่าเรื่องความสามารถด้วยเข้าใจไหมครับนะที่ที่เท่าที่ผมสื่อเนี่ยคือเรื่องความสามารถนักเตะเชลซีมันมันถ้า เทียบกันตัวตัวมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมนะแต่มันอยู่ที่ว่าเชลซีจะใช้ความได้เปรียบตรงนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็จบสกอร์ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่า ทีมเราเนี่ยถึงแม้เขาจะดูอันตรายแต่ว่าเท่าที่ผมดูนะครับผมมัน ทีมเขาก็มีข้อข้อผิดพลาดละกันนะครับผมสิ่งที่ผิดพลาดอาจจะส่งบอลไม่ได้แบบ เนียนตาหรือแบบต่อบอลกันแบบ world class อะไรไม่ใช่ครับ แต่ว่าเขาก็มีข้อผิดพลาดแล้วอยู่ที่ว่าเชลซีจะฉกฉวยโอกาสตรงนั้นได้หรือเปล่าผมก็คิดว่าเชลซีน่าจะเอาตัวรอดแล้วครับผ่านเข้ารอบชิงได้นะครับผมว่าตามฟอร์มนะครับผมก็ต้องเล่นตามมาตรฐานฟุตบอลยุโรปอะนะครับผมในการเจอกับทีมแบบนี้นะครับผมก็เอาใจช่วยนะแต่ต้องระมัดระวังแล้วก็ อ่าเวลาดูเกมอะไรก็ต้อง เผื่อตรงเผื่อใจไว้ตรงนั้นนะไม่ใช่แบบ โหมันต้องเล่นให้ได้อย่างใจอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ครับเพราะว่าเราเล่นต่างแดนด้วยนะครับผมมันแบบ มันไม่เหมือนที่อังกฤษนะครับผมก็ต้อง อ่าใส่ใจแล้วก็ให้น้ำหนักตรงนี้ไว้ด้วยนะสำหรับถ้าแบบฟอร์มมันแบบอาจจะดูไม่ได้แบบถูกใจเราถ้าเสมอไปอะไรแบบนี้ก็ต้องดูปัจจัยตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมมีผลครับก็ขอให้แบบไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเกมเนี่ยก็คือดวงอ่ะขอให้มีแล้วกันนะสำหรับเชลซีนะยังไงก็ติดตามกันนะครับในวันพุธนะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับก็ถ่ายทอดสดอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นนะก็ไปย้อนฟังกันได้นะครับผมนะเดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ